เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้เราเปลี่ยนเป็นบอกเล่ากับปฏิเสธ บอกเล่า วิธีบอกเล่าเราก็คือก็ตอบคำถามประโยคนี้แหละ ง่ายที่สุด ใส่ชื่อโรงเรียนเข้าไป ก็กลายเป็น คุณครูประจำชั้นของเรา จะย้ายไปสอนที่ไหนดี อ่าสาธิตบางคนสาธิตจุฬามีที่อื่นไหม สาธิตเกษตร อะไรอีกโรงเรียนอะไรอีกโรงเรียนหนูค่ะ บางคนโรงเรียนโรงเรียนใหม่เออคุณครูของเราจะย้ายไปสอนที่โรงเรียนใหม่เออก็ถูกนะ แล้วมันเรียกตอบไปเนี่ย คนคนอ่านไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเลยย้ายโรงเรียนมันก็ต้องไปโรงเรียนใหม่สิเอออยู่โรงเรียนเก่า จะเป็นจะเรียกว่าย้ายโรงเรียนได้ไง นี้ดีกว่าพี่ตั้งชื่อโรงเรียนเองตั้งตั้งแบบหนังสือเด็กประถมอ่ะ อ่าโรงเรียนก็ให้ชื่อว่าโรงเรียนรักเรียนวิทยาคม เชยไหมเชยเชย จะได้ไม่เข้าข้างโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งมากเกินไปคุณครูประจำชั้นของเราจะย้ายไปสอนที่โรงเรียนรักเรียนวิทยาคมถ้าเราปฏิเสธเราจะปฏิเสธว่าอะไรดี คุณครูประจำชั้นของเรา ขอย่อนะ คุณครูประจำชั้นของเรา ไม่ต้องใส่คำว่าไม่นะ จะไม่ย้ายไปสอน ที่โรงเรียนอื่น อ่าแปลว่าจะไม่ไปที่โรงเรียนไหนเลย